สวัสดีครับสำหรับแฟนรายการแฟนเพลงลูกทุ่งตัวจริงนะครับวันนี้ผมอยู่ในงานบรรยากาศของ รวมศิลปินทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับงานทำบุญขึ้นบ้านใหม่อาจารย์สมชายเทียนชัยพร้อมทั้งฉลองวันคล้ายวันเกิดด้วยนะครับอยู่ที่อบตบางคูรัดนนทบุรีวันนี้ศิลปินมากมายเหลือเกินครับมาร่วมแสดงความยินดีกับอาจารย์สมชายเทียนชัยและก็ครอบครัวนะครับวันนี้ผมก็เป็นหนึ่งถือว่าเรามาร่วมแสดงความยินดีกับคนที่ถือว่าเป็นบุคลากรสำคัญของวงการเพลงลูกทุ่งอีกท่านหนึ่งอาจารย์สมชายเทียนชัยจาก S C Studio นะครับขอบพระคุณนะฮะสำหรับแฟนลูกทุ่งตัวจริงเสียงจริงต้องที่นี่ที่นี่ที่เดียวช่องนี้เลยนะครับกราบขอบพระคุณครับสวัสดีครับ